บอกว่าท่านไปเลียท็อปบูธเผด็จการซึ่งซึ่งผมก็ใส่ท็อปบูธผม
ก็ขี้ข้าโจรไงครับคุณพิธาคุณสิทธาก็ขี้ข้าโจรเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ อ๋อผมผมด้วยครับ
ใช่ครับ
ผมผมไปฆ่าโจรด้วยครับโอ้ครับ
อ่าใช่ครับ
งั้นท่านก็เลียท็อปบูธเผด็จการนี่ครับ
ครับ
อ่าก็ขี้ข้าโจรเหมือนกันแหละครับ
<laughs> คือผมยังไม่รู้เลย ใครครับท่านใครครับใครเป็นโจรครับ
อ่าเอา
ทหารออกมาปฏิวัติไม่ใช่มายึดอำนาจจากเอ่อเอ่อเอ่อผู้ที่เอ่อเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ออกมาเพราะว่านักการเมืองทุจริตแล้วก็ไม่พูดความจริงว่าก่อนที่จะรัฐประหารเนี่ย พรรคใดครับนะครับผู้ที่ร่วมรายการก็อยู่ด้วยตอนนั้นนะ ทุจริตจำนำข้าวทุจริต ไม่เสียภาษีนะครับ
อืม
และก็อีกหลายอย่างดังนั้นเนี่ยอย่ามาโทษสวว่าไม่เป็นกลางนักการเมืองนะครับตัวดีครับถึงเรียกทหารออกมาปฏิวัติครับ
อ่า
ครับ
คือเท่าที่ฟังก็แปลว่าสวเขามีเกณฑ์ของเขา
ก็ ครับ
ก็เพราะว่าสส
ครับ
ก็ทำตัวไม่น่าไว้วางใจเราก็ต้องมีเกณฑ์ของเราอ่ะ
ครับ ครับก็ผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าสวเนี่ยมีสองร้อยห้าสิบคนและทุกคนก็มีเอกสิทธิ์ของตัวเองต้องเป็นกลางทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของท่านกิติศักดิ์เนี่ยผมก็ตัดออกไปอยู่แล้วครับผมไม่ได้เอามาอยู่รวมว่าว่าจะคิดด้วยเหตุด้วยผลอะไรเพราะก็ติดตามท่านมาตลอดในสภาท่านก็พูดลักษณะนี้แหละแล้วตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ไปแล้วจำนำข้าวเลยของท่านก็ไม่ใช่นะครับผมโดนตัดสิทธิ์ตั้งแต่ปีสี่เก้าที่รัฐประหารครับ แล้วก็ท่านก็ไปปะทะกันกับสสพอเถียงกันไม่ได้ท่านก็ไปบอกว่าเขาเนี่ยไปรับใช้ในทุนหรือคนโกงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าท่านกิติศักดิ์เนี่ยเลียรองเท้าบูทของเผด็จการผมเนี่ยไม่ได้ว่าครับเพราะตัวผมก็ใส่รองเท้าบูทเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยมีใครมาเลียรองเท้าบูทผม
อืม อืม
อ๋อต้องพูดให้จบครับเพราะว่าผมก็ว่าสสพวกนี้
แต่ว่าผมจะ
อ่ะ
ขี้ข้าโจรใช่ไหม
อ๋อคุณกิติศักดิ์ใจเย็นก่อนเดี๋ยว
ขี้ข้าโจรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าฮะ
ท่านท่านท่านใช้คำว่าพูดไม่จบเนี่ยแต่คนก็ตีความว่ามันเป็นการพูดแทรกนะครับสำหรับเรื่องมารยาทอะไรก็แล้วแต่ท่านสวซึ่งมีวุฒิภาวะเนี่ยท่านต้องพิจารณาตัวเองผมก็พูดตอนท่านพูดผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็นั่งฟังเฉยๆครับไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้คิดจะมาโต้กับท่านเลยไม่ได้คิดที่จะดึงท่านออกมาจากจุดที่ท่านยืนแล้วให้มาโหวตให้ใครไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้ไปสนับสนุนคุณพิธาผมสนับสนุนระบบครับระบบที่เป็นประชาธิปไตยแล้วผมก็รู้ว่าเขาตั้งพวกท่านมาทำอะไรเขาใช้งบประมาณในการเลือกตั้งสวมา
ครับ
สองพัน ล้านแล้วก็เสียเงินให้กับท่านในเดือนมา สี่ห้า ปีเนี่ย ก็ตั้งมาจากทั้งสองลุงนั่นแหละท่านก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขาอันนั้นผมเข้าใจแต่ประเด็นก็คืออย่าไปอ้างครับ เรื่องการปฏิญาณตนอย่าไปอ้างครับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้าท่านยังคิดเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองมาผูกกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่แล้วผมก็พูดก่อนเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าพรรคไหนจะได้คะแนนอันดับเท่าไหร่ยังไงแต่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วบอกว่าคนที่จงรักภักดีแล้วอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยืนยงสถาพรตลอดไปเนี่ย เขาต้องคุยกันแล้วก็ไม่ใช่ที่หวังแบ่งแยกระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ที่ท่านพูดก็ไม่ใช่
อืม
คนที่แบ่งแยกคือพวกท่านครับแล้วท่านกำลังจะบอกว่านักการเมืองทำอย่างงู้นอย่างนี้คนที่เป็นนักการเมืองคือท่านครับแล้วไม่ได้มาจากประชาชนด้วย มาจากเผด็จการเลือกเข้ามาแล้วท่านแหละคือนักการเมืองสิ่งที่ท่านพูดถ้าท่านส่องกระจกอยู่ท่านจะรู้ว่าท่านกำลังด่าตัวเองอยู่แต่สิ่งที่ผมกำลังพูดผมจะกำลังบอกว่าระบบที่ถูกต้องเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วเขารวมกันได้สามร้อยกว่าเสียงจากห้าร้อยเนี่ยสวจะเป็นไอ้เข้ขวางคลองได้ยังไงผมพูดว่าเป็นไอ้เข้ขวางคลองเขาไม่ได้พูดว่าเป็นไอ้เข้นะครับเขาบอกว่าตัวเล็กกว่าจระเข้หน่อยนึง
อืม
ผมก็โอเคก็น่าจะฤทธิ์เดชน้อยลง
อ๋อนัก
ครับ
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมพูด
การเมืองเหี้ยกันเยอะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรนะอะไรนะ
อ่าขอ
นะระบบเนี่ยให้มันดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าคนมันเลวเนี่ยนะมันระบบมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาเรื่องตัวบุคคลก่อนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองเพราะคุณเป็นคนถามนะว่าเอ๊ะไม่เอาคุณพิธาใช่ไหม
ผมถามเพราะเพราะท่านให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าฮะผมถามเพราะท่านให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ครับ
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมก็ให้สัมภาษณ์มาตลอดว่า
ครับ
ถ้าคุณพิธาและพรรคก้าวไกลยังยืนหยัดอยู่ในเรื่องของการแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าเรื่องแก้ไขหรือเรื่องยกเลิกเนี่ยนะผมก็ไม่รับ เพราะว่าผมปฏิญาณตนที่จะซื่อสัตย์และทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับด้วยในว่าคุณไปแตะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องประโยชน์ของคนส่วนใหญ่แล้วนะคุณไปทำด้อยค่าสถาบัน
ครับ
คุณจะลามปามไปถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วและ
ผมว่าเขายกเลิกไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ยอมแน่ๆแล้ว
อ้าว
ครับ
ก็ต้องการเสียงในสภาเป็นจำนวนมากซึ่งทุกคนก็บอกเลยอยู่แล้วว่าไม่ยกเลิก
เออ
ครับ
แล้วฟังจากคุณพิธาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยกเลิกคือเขาไปติดสติ๊กเกอร์เนี่ยหนึ่งก็คือเขาไปติดตรง
อืม
ยกเลิก
ครับ
แล้วเขาบอกขอโทษด้วยที่เขาไม่ยกเลิก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเขาติดตรงไม่ยกเลิกเขาก็ต้องบอกว่าขอโทษที่เออตรงตรงตรงแก้ไขเขาจะบอกขอโทษที่ไม่ยกเลิกซึ่งต้องเรียกมาคุยซึ่งตัวนี้ผมไม่สามารถที่ไปตอบแทนเขาได้
ลองแก้ไข ครับ
ก่อนหน้านี้ผมเป็นทหารครับท่านเจเด็ดก็ทราบครับ ผมสวนสนามสาบานธงสวนสนามสาบานธงเนี่ยเป็นการให้สัตย์ปฏิญาณตน เข้มกว่าที่ท่านทำเยอะมากครับท่านเจเด็ด เข้มกว่าที่ท่านทำมากทุกเช้าผมต้องปฏิญาณตนบอกว่าผมจะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยเลือด
ก็ดีครับดีฮะ ดีดีครับดี
มรดกของพระองค์ท่านหมายถึงว่ามรดกที่พระมหากษัตริย์ได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนก็คือสถาบันคือคือกฎหมายรัฐธรรมนูญคืออะไรต่างๆซึ่งเป็นชาติศาสน์กษัตริย์ไงครับไม่ได้ต่างกันเลยครับคืออย่างท่านกิติศักดิ์เนี่ยผมผมเอาไว้ละถ้าเกิดเป็นดอกบัวผมก็มองว่าอยู่ในจุดที่ไม่ได้ไม่ได้จะพูดกันรู้เรื่องอยู่แล้วว่าการที่รักสถาบันโดยเอามายึดโยงกับมาตราใดมาตราหนึ่งในกฎหมายซึ่งมีเป็นพันพันหมื่นหมื่นแสนแสนมาตราเนี่ยแล้วท่านจะบอกว่าอันเนี้ย
อืม
คือสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วว่าคุณไปบอกว่าเขาล้มล้างสถาบันล้มเจ้าหรือเป็นคนชังชาติอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดถึงวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยแล้วเขาได้คะแนนสิบล้านเสียงขึ้นมาจากคนที่ออกมาเลือกตั้งสามสิบกว่าล้านเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทย ท่านกำลังจะส่งสัญญาณว่าคนไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาสถาบันเหรอ ท่านจะเด็ด ท่านคิดยังไง ท่านรักสถาบันในชั่วอายุของท่าน หรือท่านจะอยากให้สถาบันยืนยงสถาพรตลอดไปท่านตอบผมหน่อย
อ่ะ
ท่านด้วยท่านกิติศักดิ์
ครับ
ท่านพูดมาหน่อยว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นยังไง
ท่านด้วย
อ่ะเอาเอา
ไม่มี
ท่าน
เอา
ใครรักชาติมากกว่ากันไม่มีใครชังชาติ
ท่านทหารทหารเก่าใช่ไหม
ไม่ต้องมาผูกขาดความรักชาติ
นะ
เอาเอาเอา
มาตรากฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมมองไม่เห็นว่าไปต้องไปทำทำไม มีเหตุผลอะไรต้องการจะด้อยค่าสถาบันหรือ หรือว่าจะต้องการจะลดโทษนะลดโทษเพื่อให้มันคนเนี่ยมันดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ง่ายขึ้นอย่างนั้นหรือ
คนที่จะไปไหว้ขอคะแนนเขาเนี่ยแต่มาดูถูกดูหมิ่นนะครับมาพูดจาเออมันไม่ไม่มีสัมมาคารวะหรือเอ่อแม้จะบอกว่าพ่อแม่ไปสั่งสอนเนี่ยก็ก็ใช่ที่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า คุณพูดจาดูถูกดูหมิ่นอย่างเนี้ยก็ออกไปหาเสียงกันเองนะฮะเราก็อาจจะพิจารณาตามหน้าที่และอำนาจของเราอะครับ